หากพูดถึงการให้ความสำคัญกับสังคมนะคะ ทางสถาบันการเงินอย่างธนาคารออมสินเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรนะคะที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆค่ะ โดยเฉพาะการดูแลกลุ่มเปราะบางนะคะ ทั้งทางด้านของการเงิน แล้วก็กลุ่มเปราะบางที่เป็นทางด้านของกายภาพค่ะ อย่างกลุ่มเด็กพิเศษที่เป็นกลุ่มเด็กออทิสติกนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่ทางธนาคารออมสินให้ความสำคัญมากๆค่ะ
ธนาคารออมสินนะคะก็ มีบทบาทภารกิจนะคะที่ดูแลสังคมอยู่แล้วด้วยที่เรากำหนดยุทธศาสตร์เราเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะคะ คำว่าเพื่อสังคมเนี่ยก็คือดูแล กลุ่มที่เปราะบางในทุกๆกลุ่มทั้งเปราะบางในมุมของทางด้านการเงินรวมถึงการเปราะบางในมุมของกายภาพซึ่งรวมถึงเด็กๆที่เป็น ออทิสติกที่ทางธนาคารออมสินเนี่ยก็มองเห็นว่า จริงๆแล้วศักยภาพของน้องๆเนี่ยมี เด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่มีความ อัจฉริยภาพในมุมของเขาซึ่งอาจจะมีสังคมอาจจะยังไม่เข้าใจนะแต่ว่าออมสินเนี่ยด้วยความที่เป็นธนาคารเพื่อสังคมนะคะเราก็มีภารกิจที่จะต้อง ทำงานของเราเนี่ยโดยที่บูรณาการเอางานเพื่อสังคมเนี่ยเข้าไปในกระบวนการทำงานปกติเราสามารถนำเอาความสามารถของเขาเนี่ยมาช่วยงานของธนาคารออมสินได้
อย่างความร่วมมือของธนาคารออมสินที่ร่วมกับมูลนิธิ ArtStory นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนำร่องของทางธนาคารออมสินค่ะ ที่เข้าไปทำงานบูรณาการความร่วมมือกันทางด้านของงานทางสังคม ซึ่งงานที่ได้นะคะจากฝีมือของน้องๆ เด็กออทิสติกเนี่ยผลงานที่ได้ออกมาก็ถือว่าได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
งานที่ออมสิน ร่วมกับมูลนิธิ ArtStory เนี่ยเป็นโปรเจกต์นำร่องเลยนะคะของการทำภารกิจ Social Mission Integration ก็คือเอางานของออมสินเนี่ยเข้าไปบูรณาการกับ งานทางสังคมเอาภารกิจเพื่อสังคมเนี่ยมาตรึงไว้ในงานหลักของธนาคารซึ่ง process ของการผลิต ของแจกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว พอเราแจกออกไปเนี่ยผลงานเนี้ยพอเราแจกออกไปมันแมสมากมันวงกว้างค่ะ feedback ดีมากเรามีความภูมิใจมากกับการที่ทุกครั้งที่เราได้พูดถึงผลงานของน้อง ที่เป็นผลงานเขียนของน้องอ่ะ3คนเนี่ยที่อยู่ในลาย สินค้า ชนิดเดียวกันเนี่ย3ลายอยู่ในนั้นน่ะ blend อยู่ในนั้นน่ะมีคนถามทุกครั้งว่านี่คือลายอะไรมีความหมายซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีความหมายอะไรหรอกแต่ว่าพอมันมา blend กันแล้วมันออกมาเป็นลายที่สวยมากแล้วมันน่ารักมากเราใช้ทำทั้งกระปุกออมสินทั้งกระเป๋าเดินทางร่ม แก้วน้ำ กระเป๋าสะพาย tote bag อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นที่นิยมมากเวลาออกมาเป็นซีรีส์เนี่ยก็จะมีลูกค้าถามแล้วก็ พูดตรงคือเวลาเราออกไปใช้หรือว่าวาง display เนี่ยจะแย่งกัน
ความเท่าเทียมในสังคมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความเท่าเทียมกันค่ะ ซึ่งภารกิจของธนาคารออมสินนะคะในด้านของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็เพื่อต้องการจะลดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในสังคมค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของน้องๆที่เป็นเด็กออทิสติกนะคะก็สามารถติดตามของฝากของที่ระลึกจากธนาคารออมสินได้เลย หรือสามารถเข้าไปอุดหนุนสินค้าของน้องๆนะคะ เด็กออทิสติกได้ที่มูลนิธินะคะที่ Facebook Fanpage ArtstoryByAutisticthai ค่ะ